ทุกคนวันนี้เราตัดสินใจแล้ว ว่าจะให้หูของแฮร์รี่มี สีสองสีก็คือเวลาแฮร์รี่ออกมาบน โลกของโลกเอ่อโลกที่มีมนุษย์อะแฮร์รี่ก็ สีของหูแฮร์รี่ก็ก็เปลี่ยนกลายเป็นสีชมพูเหมือนหูแมวธรรมดาแต่ถ้า อยู่ในโลกแฮร์รี่ก็กลายเป็นสี สีเทาเพราะว่า จะให้ทุกคนรู้ไงว่าตัวเองคือแมวหุ่นยนต์แต่ว่า หลังออกมาโลกมนุษย์แฮร์รี่ก็ต้องแปลงเป็นแปลงร่างเป็นแมวแบบ ที่แมวของเราตั้งแต่ธรรมดาก็เลยต้องเปลี่ยนสีหูนะทุกคนเข้าใจนะถูกนะ ก็คือใครจะว่า แฟนอาร์คให้เราสีอะไรก็ได้สีหูนะมั้ง เราว่าเอาแบบนี้เลยนะทุกคนนะโอเค ก็คือตกลงตามนี้เพราะว่าแฟนอาร์คครั้งที่แล้วว่ามันมีหูสีนั้นเยอะเราก็เลยใช้ไม่ถูกก็เอาสีไหนดีแล้วก็ตัดสินใจเอาสองสีไปเลยหูไม่เป็นไรหรอกโอเคโอเคมาบอกแค่นี้แหละ บ๊ายบายไปละทุกคน